เบิ่งทุกคนจ้ะสิพาเบิ่งลิง ลิงสายพันธุ์ใหม่ ลิงสายพันธุ์ใหม่ มีหนวด อ้าจ๊ะเอ๋อะลิงมี สวัสดียามเช้าค่ะ Guten Morgen ตอนนี้คุณหนิงก็อยู่ในสวนนะคะ ในสวนตื่นขึ้นมายามเช้าๆก็จะมาอยู่ในสวนกับลินลี่พุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวคุณหนิงพาไปเบิงแปลงสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนจ้ะพูนพืชผักอยู่ข้างหลังนู่นนะ กำลังจะนั่งแยกแล้วก็จะเอาลงแปลง จะเอาพริกลงแปลงแล้วนะคะมะเขือเปราะด้วยนะคะ ในสวนหลังบ้าน วันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นลง ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่10 กว่าองศามั้งเนี่ย อึมครึมวันนี้น่ะ 11 องศาดู แดดยังไม่มีเลยค่ะ วันนี้ตอนเช้าๆเนาะ ตรงนู้นรดน้ำผักเสร็จแล้ว นี่ งานที่จะทำเพียบเลยจ้าทุกคน โอ้ย แต่ละมื้อคุณเองไงงมงมเศร้าๆอยู่กับพืชผักนี่ <laughs> หลายหลาย ม่วนขนาดเบิดมื้อไปฮอด 3 ทุ่มครึ่งจึงได้เข้าบ้าน จ้า แปลงสตรอเบอรี่ มันมีอยู่4สายพันธุ์นะคะ แต่ว่านี่เบิ่ง อุ้ยหน่วยดกขนาด อันนี้ก็ทยอยแบบรดน้ำผลมันจะได้ใหญ่ๆ ชุ่มฉ่ำ ฉ่ำน้ำอร่อยอร่อยนะคะ <laughs> แมว อันนี้เป็นไหลนะคะ ไหลของสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะเลื้อยลงดินนะคะ มันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ เราก็ขุดใส่กระถางได้นะคะ เอาไปลงใส่กระถางให้เป็นต้นใหม่ แต่อันนี้มันเลื้อยมาจากแปลงนู้นนะ แต่ก่อนคุณหนิงมีอยู่แปลงเดียวนะคะ เนี่ยมันเลื้อยมาเป็นแปลงใหม่ผลน่ะ ลูกขนาดยังไม่แดงนะนี่ โอ้ทุกคน จ้า เสียงอะไร เอาอีกแล้ว ตัวป่วน อย่าไปพังสตรอเบอรี่แม่อีกแล้ว นี่นี่ อย่ามามุดนี่ มันสิหัก มันดื้ออีหลีเลยนะ ไปเลย แมวดื้อแมวดื้อได้จับแมวดื้อแมวดื้อได้จับแมวดื้อ จุ่ม จุ่ม แปลงนี่จะ3 ปีแล้ววะหนูเอา แมวหน่อยผู้หนึ่งเสียบไว้นะคะ ชื่อของสตรอเบอรี่เนาะสายพันธุ์ ก็จะเสียบไว้มันยังติดอยู่เลยค่ะ ลัมบาด้านี่พันธุ์ ตรงนี้มันจะพันธุ์ลูกเล็กหน่อยนะ อันนี้พันธุ์อะไร พันธุ์ เอวีล่า นี่ อีกอันนึงพันธุ์อะไรเนาะอยู่ใส่ละ ป้ายมันนะ มีสีสายพันธุ์อันนึง อันนั้นลุมบ้านะคะ นี่อันนี้พันธุ์ลุมบ้ามันจะผลใหญ่ อุ้ยดกขนาดค่ะทุกคน คุณนะ อุ้ น เดี๋ยวจะมารดน้ำ เปิดว่าดูนะ ดูนะโอ้ยปีนี้ได้เก็บสนุกเลยค่ะ สองแปลงแล้ว เบิ่งทุกคนจ้ะ สิพาเบิ่งลิง ลิงสายพันธุ์ใหม่ ลิงสายพันธุ์ใหม่ มีหนวด อ้าจ๊ะเอ๋อะลิงมีหนวด อะลิงมีหนวด โอ้ยพุ่นน่ะ ดื้ออีหลีเลย ลิงขึ้นต้นพลัมไปแล้วจ้าพุ่นน่ะ ปีนไปแล้วพุ่นน่ะ จังนึงก็ไล่นก ว่ามันเจ้าของเป็นนกข้างไหนบ่บินนำนก เดี๋ยวเก็บมาให้แม่นะลูก เร็วๆ เก็บพลัม ช่วงนี้ครูหนิงก็หยุดนะคะ หยุดยาวไป 2 สัปดาห์เลยพุ่นน่ะ นี่ก็อยู่ในสวนนี่แหละ สดชื่น มีความสุข อากาศเย็นก็หาพรวนดิน เดี๋ยวจะพรวนดินนะคะ เดี๋ยวจะลงแปลงนู่นนะคะ ลงแปลงพริกนะคะ แล้วก็ไปทำแปลงนู้นจะลงมะเขือเปราะนะคะ ลูกแพร ผลใหญ่เรื่อยๆ เดี๋ยวพามาชมซุมื้อเด้อค่ะเด้อ สิได้สดชื่นไปนำกัน ต้นแอปเปิลค่ะพู้น เอาลิงลงมาแล้ว เอาลิงลงมาแล้ว เห็นแต่ตูดลิง แหย่ตูดลิงกัน แหย่ตูดลิง อ่ะ แหย่ตูดลิง อ่ะ แหย่ตูดลิง <laughs> แอปเปิลค่ะ พู้นน่ะ แอปเปิลดกหลายปีนี้ แปดต้นนะคะ แปดสายพันธุ์ค่ะ ลูกพรุน ลูกพลัมนี่ จากไร้กิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ไร้ใบ เดี๋ยวก็ผลิดอกออกผล สดชื่น เขียวขจี ผุนแปลงผัก แปลงผักครูหนิงค่ะ นี่สวยไหม ไปละค่ะทุกคนค่ะ เวียกรออยู่นะคะ งานรออยู่เยอะเลย <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ส่งความสดชื่นจากในสวนของครูหนิงนะคะ จากเยอรมนี ป๊าด ลูกพรุนแหม ดกเลยในปีนี้ ป๊าด กิ่งนี่ก็ดก ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย